ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงสูงสิ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ผมก็มีเมนูดีๆมาแนะนำพ่อพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ เมนูสำหรับมื้อนี้ก็เป็นเเซลมอนดองซีอิ๊วนะครับ เป็นการกินเเซลมอนดองซีอิ๊วครั้งแรกนะครับ ผมซื้อมาจากตลาดนะครับ 100 ครับ ได้ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ได้หลายพอสมควรนะครับ ผักกะสิมีนี่ครับ ผักสลัดนะครับ ได้มาจากตลาดด้วยกัน นี่ครับ ผักกาดดอก สปอนเซอร์หลักของเฮาคือเก่าครับ บักเขือ บรรยากาศมื้อนี้ก็มาค่ำๆจักหน่อยนะครับ ที่แรกว่าสิถ่ายในบ้านก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ โดนๆมาถ่ายอยู่นาจักเทื่อนะครับ บ่ได้กินกับข้าวเหนียวนะครับ สดๆเลย ผมบ่เคยกินมาก่อนนะครับ กินเทื่อแรกนะครับ ในชีวิตนะครับ เเซลมอนดองซีอิ๊วนี่ ข้าวก็เกี่ยวแล้วแล้วครับ บรรยากาศก็ใกล้ค่ำๆจักหน่อยนะครับ ต้องขออภัยหลายๆนะครับ ขออภัยคนที่บ่กินดิบพร้อมนะครับ ไปตลาดนัดครับ เมื่อวานนี้เก็บหัวมันแล้วก็เลยซื้อมาลองกินเบิ่งนะครับ บ่เคยกินมาก่อนนะครับ กินเทื่อแรกนะครับ เเซลมอนดองซีอิ๊วนี่ ถ้าพ่อพี่น้องนะครับอยากเเซลมอนดองซีอิ๊วกันแล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ นี่ครับ มีตะเกียบพร้อม อาวุธของเฮาครับ ผมก็ใช้บ่ค่อยเป็นปานใดนะ ลองกินแบบชิ้นแรกก่อนนะครับ ขออภัยนะ ผมใช้บ่ค่อยถนัดปานใด นี่ครับชิ้นแรก ดองซีอิ๊วหอมๆครับ ใส่งาพร้อม ขออภัยมันหลุดมือ คีบใหม่ครับ หวานครับ เนื้อมันน่ะ หวานนุ่ม ถึงนุ่มถึงหวานครับ น้ำมันหวาน หอมซีอิ๊วครับนุ่ม นุ่มแฮงครับ ตอนใหญ่ๆครับเบิ่ง หอมกระเทียมพร้อมครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ เเซลมอนดองซีอิ๊วนำกันครับ นี่ครับ ผมก็ใช้บ่ค่อยถนัดปานใดนะครับต้องขออภัยอีหลีตะเกียบเนี่ย เสียงจิ้งหรีดเริ่มฮ้องแล้วครับ แซ่บแฮงครับมีข้าวเหนียวร้อนๆนี่คือสิคักนะครับ ขออนุญาตใช้มือใส่พร้อมนะ คีบยากหน่อยครับเบิ่ง ตอนใหญ่ๆนะครับ ดองซีอิ๊วใส่งาพร้อม เนื้อหวานคักหวานแน่ครับ จ้ำน้ำครับน้ำหวานแฮง หาแต่มาจากตัดไม้ครับ ฮอดบ้านก็ 4-5 โมงแล้วครับ ฝนก็ฮำอีกบัดนี้โอ้ หน้าหนาวครับ ทีแรกคิดว่าสิบ่มีฝนฝนตกฮำเฉย แต่ว่าก็ตกบ่แรงปานใดครับตกพอประมาณนี่ล่ะ เบิ่งครับ เนื้อแบบล้วนๆเลย เผ็ดหอมนะครับกระเทียม ใช้มือครับ แซ่บฮอดน้ำครับ ขออนุญาตแบบยกซดจักหน่อยครับ หวานแซ่บแฮงครับน้ำ เเซลมอนดองซีอิ๊วมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บใช้ได้เลยนะครับ กับการกินเทื่อแรกนะครับ ค่ำจักหน่อยครับ ต้องขออภัยอีหลี ถ้าพ่อพี่น้องนะครับ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ